นายยงยุทธ ศรีออน อายุ สี่สิบเก้า ปี ปัจจุบันอาศัยอยู่ บ้านเลขที่ สามสามหนึ่ง หมู่ หก บ้านหลวง ตำบลหล่งขอด อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ คติในการทำงาน สานให้ติด คิดให้ใหม่ ทำงานโปร่งใส ใส่ใจประชาชน ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา โรงเรียนบ้านหลวง ตำบลหล่งขอด ระดับมัธยมศึกษาตอนต้น โรงเรียนแม่หอพระวิทยาคม ระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอพร้าว ได้ปฏิบัติหน้าที่ดังนี้ อาสาสมัครสาธารณสุข โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหลวง ในปีพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน บ้านหลวงหมู่ที่ หก ตำบลหล่งขอด ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คณะกรรมการหมู่บ้าน บ้านหลวงหมู่ที่ หก ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหล่งขอด ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ถึงพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ประธานกองทุนสวัสดิการชุมชนตำบลหล่งขอด ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม เลขานุการองค์การบริหารส่วนตำบลหล่งขอด ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ผู้ใหญ่บ้านบ้านหลวงหมู่ที่ หก ตำบลหล่งขอด ในปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ถึงพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง โดยปัจจุบันปฏิบัติหน้าที่เป็นที่ปรึกษาผู้ใหญ่บ้าน คณะกรรมการหมู่บ้าน บ้านหลวงหมู่ที่ หก และอาสาสมัครสาธารณสุขโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบ้านหลวง จุดเริ่มต้นของความคิดการเป็นจิตอาสา เริ่มจากเมื่อ พศ สองพันห้าร้อยสามสิบ บ้านหลวง หมู่ที่ หก ตำบลหล่งขอด ได้เกิดอุทกภัยน้ำป่าไหลหลาก ซึ่งเกิดความเสียหายอย่างมากแก่หมู่บ้านและชุมชน เหตุที่เกิดอุทกภัยในครั้งนั้นเกิดจากการรุกป่า ตัดไม้ทำลายป่า ทำให้จุดประกายความคิดอยากแก้ไขปัญหาดังกล่าว ได้เริ่มเข้ามาเป็นอาสาสมัครสาธารณสุข มีส่วนร่วมในการประสานงานช่วยเหลือชุมชน ในด้านสุขภาพมาอย่างต่อเนื่อง ทำให้ได้รับรางวัล เช่น อาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่นตำบลหล่งขอด ชนะเลิศประกวดอาสาสมัครสาธารณสุขดีเด่น ชนะเลิศประกวดอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านดีเด่นระดับจังหวัด สาขาโรคไม่ติดต่อเป็นต้น เมื่อได้รับตำแหน่งเป็นสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหล่งขอด จึงได้นำปัญหาเรื่องอุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก การลุกป่า ตัดไม้ทำลายป่า เข้าที่ประชุมสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบล เพื่อรับทราบและร่วมกันหาแนวทางแก้ไขปัญหา ต่อมาในปี สองพัน ห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ได้มีโอกาสรับตำแหน่งเป็นผู้ใหญ่บ้านบ้านหลวงหมู่ที่ หก ตำบลหล่มขอด จึงได้นำปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในหมู่บ้าน เช่น ปัญหาอุทกภัย ปัญหาการตัดไม้ทำลายป่า ปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงหน้าแล้ง เข้าในที่ประชุมประชาคมหมู่บ้าน เพื่อปรึกษาหารือ ได้ทำการประสานงานกับองค์กรภาคีเครือข่าย ในเขตอำเภอพร้าว ร่วมกันหาวิธีแก้ไขปัญหา และป้องกันปัญหาที่เกิดขึ้นในอนาคต ซึ่งถือว่าเป็นการขับเคลื่อนงานอย่างต่อเนื่อง ได้ยึดหลักธรรมอิทธิบาทสี่ในการบริหารตนเอง อีกทั้งได้ใช้หลักปรัชญาคิดเป็นมาเป็นเครื่องมือที่ช่วยในการตัดสินใจ รวมไปถึงได้น้อมนำศาสตร์พระราชาเข้ามาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ในการบริหารงานได้ใช้วงจรคุณภาพ พี ดี ซี เอ มาประยุกต์ให้เข้ากับบริบทของชุมชน อีกทั้งได้ยึดหลักความโปร่งใส หลักความคุ้มค่า หลักนิติธรรม หลักการมีส่วนร่วม หลักคุณธรรม และหลักความรับผิดชอบในการบริหารงาน ทำให้ประสบความสำเร็จในงาน ซึ่งในการดำเนินงานขับเคลื่อนกิจกรรมในหมู่บ้าน ได้ใช้กลไกในการบริหารงาน สี่ก ดังนี้ หนึ่ง กรรมการ สอง กฎกติกาของชุมชน สาม กองทุน สี่ กิจกรรม และปัจจัยที่ทำให้การดำเนินงานประสบความสำเร็จคือ มีจิตอาสาไม่หวังผลประโยชน์ตอบแทน ประสานงานกับชุมชนและให้เกียรติผู้นำชุมชน สร้างและประสานเครือข่ายในการดำเนินงาน บูรณาการงานตามภารกิจภายใต้กิจกรรมที่กำหนด จากการดำเนินงานตามกลไกบริหารงาน สี่ ก รวมทั้งการประสานงานกับภาคีเครือข่าย ทำให้เกิดโครงการต่างๆหลายโครงการ และสำเร็จลุล่วงไปด้วยด้วยดี เช่น โครงการคนหล่มขอดไม่ทิ้งกัน โครงการสร้างแหล่งน้ำบริโภคในชุมชน โครงการสร้างฝายชะลอน้ำ โครงการหล่มขอดโมเดล เป็นต้น ทำให้ชุมชนบ้านหลวง หมู่ที่ หก ตำบลหล่มขอด มีการพัฒนาในทางที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน ซึ่งมีกิจกรรมที่เป็นต้นแบบในชุมชน และมีกิจกรรมที่ร่วมกับภาคีเครือข่ายในตำบลหล่มขอด ทำให้ได้รับรางวัลต่างๆ เช่น รางวัลพระราชทานหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงอยู่เย็นเป็นสุข จากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี หมู่บ้านดีเด่น บ้านสวยเมืองสุข กรมการปกครองกระทรวงมหาดไทย รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ หมู่บ้านตามรอยเท้าพ่อ สาขาบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน เป็นต้น ผลงานที่ภาคภูมิใจสามารถเป็นแบบอย่างได้ คือ รางวัลชนะเลิศระดับประเทศ หมู่บ้านตามรอยเท้าพ่อ สาขาบริหารจัดการน้ำอย่างยั่งยืน โดยได้รับรางวัลจากท่านพลเอกวรพงษ์สง่าเนตร ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สอ พันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งเป็นการแก้ไขปัญหาอุทกภัยและปัญหาภัยแล้ง ร่วมกับภาคีเครือข่าย จนสามารถแก้ไขปัญหานี้ให้หมดไป ทำให้เป็นที่ยอมรับของคนในชุมชน โดยจากระดับหมู่บ้าน ได้ทำการขยายผลไปยังระดับตำบล คือโครงการลงขอดโมเดล และได้ขยายไปยังระดับอำเภอ คือโครงการคนพร้าวรักป่า จากผลการปฏิบัติงานที่เป็นรูปธรรม ที่ทำให้ทางหน่วยงานภาครัฐ เล็งเห็นข้อดีของการจัดกิจกรรม แล้วนำเข้าไปเป็นโครงการตัวอย่างในระดับประเทศต่อไป